สวัสดีครับวันนี้ครับทุกคนนะครับก็อยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหมากันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วปูปูไปไหน ใช่ครับตอนนี้ครับปูปุยไปล้างแผลครับ เพื่อนๆเนี่ยสงสัยว่าอ้าวปูปุยไปล้างแผลทำไมล่ะ เพราะว่าปูปุยเนี่ยเพิ่งไปทำหมันมา วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ที่เราต้องเตรียมการสำหรับการที่ก่อนที่หมาจะทำหมัน กับหลังจากที่หมาเนี่ยทำหมันเสร็จแล้ว โอเคครับก็สำหรับการปฏิบัติการข้อแรกสำหรับคนที่จะพาน้องหมาไปทำหมันนะครับ ก็ข้อแรกเลยก็คือต้องให้น้องงดน้ำงดอาหารก่อนที่จะไปทำหมัน สิบสอง ชั่วโมงครับ ข้อสองนะครับก็คือถ้าเกิดว่าหมามีอาการเป็นประจำเดือนไม่ควรให้น้องหมานะครับไปผ่าตัดเพื่อทำหมัน เพราะอาจเกิดอาการเสียเลือดเยอะได้ สัตว์ที่นำมาทำหมันจะต้องไม่มีอาการป่วยสำหรับข้อที่สามนะครับและต่อไปข้อที่สี่น้องหมาสามารถทำหมันได้ตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปครับต่อไปข้อที่ห้าสัตว์ที่ท้องอยู่ไม่ควรนำมาทำหมันนะครับแล้วก็ข้อที่หกข้อสุดท้ายเลย ก็คือถ้าเกิดว่าแมวหรือหมาก็ตามเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วลูกเนี่ยสามารถทำหมันได้ตั้งแต่อายุสองเดือนครับหลังจากที่หมา หลังจากที่น้องหมาทำหมันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติที่หลังจากน้องหมาทำหมันเสร็จแล้วครับอย่างหนึ่งเลยข้อแรกครับหลังจากทำการผ่าตัดเสร็จแล้ว ยาสลบนะฮะยังไม่หมดฤทธิ์หรือว่าน้องหมาเนี่ยยังไม่ตื่นนะครับก็ให้ทุกคนนะครับจับน้องหมาเนี่ยนอนตะแคงครับเพื่อให้ไม่ให้คอของน้องหมาเนี่ยคอพับต่อไปนะครับข้อสองก็คือชักตัวลิ้นของสัตว์เนี่ยที่หมากำลังสลบเนี่ยให้ชักลิ้นออกมาครับด้านข้าง เวลาที่น้องกำลังนอนอย่างข้อแรกครับยาแก้อักเสบสำหรับน้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยควรให้กินหลังจากสองวันที่น้องแมวกับน้องหมาเนี่ยได้ทำการทำหมันเสร็จครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสำคัญมากๆก็คืออย่าให้แผลของน้องหมาหรือน้องแมวโดนน้ำเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ครับผมต่อไปครับข้อห้าก็คือทายาเบตาดีนทุกวันหลังจากที่น้องทำการผ่าตัดเสร็จต่อไปข้อหกครับข้อสุดท้ายของเราแล้วก็คือหลังจากที่ แผลเนี่ยได้สนิทแล้วให้ทำการตัดไหมออกหรือว่าตัดตัวที่เย็บออกครับซึ่งขั้นตอนหลังๆเนี่ยที่กล่าวมาส่วนใหญ่นะครับหมอก็จะเป็นคนทำให้นั่นเองเราไม่ควรไปทำเองนะครับอย่างเช่นตัดไหมเนี่ยอย่าไปตัดเองนะมันไม่ดีนะผมบอกก่อนเลยนะนั่นแหละฮะหมอก็จะทำเป็นคนทำให้เราครับ โอเคครับก็ จบเร็วมากเลยนะก็ผมอยากให้คำแนะนำนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะเอาน้องหมาไปทำหมันหรือน้องแมวเนี่ยก็ ควรคิดว่าไม่อยากให้น้องหมาหรือน้องแมวมีลูกจริงๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือห้า คุณคิดว่าคุณจะทำฟาร์มขายหมาขายแมวคุณไม่ต้องไปทำหมันนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ไปสู่ ห้าพัน sub กันครับใกล้ถึงแล้วนะครับอีกแค่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่า sub เองไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย เฟล